ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังอัมหากังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังมะมะคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา มณิโชติราโส ยถาสัพพาอิติโย วิวัน ภโรโค เวนัสตุมาเมภวะตุอันตรายโย เทคายุโกภเวอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒ ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลันติจัตตารโอพระมหาพรหมวิหารธรรมาวัฏันเตพระมหาเมตตา พระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทัสสุเปคาติ จัตตารโอพระมหา เจโตวิโมติธรรมาวาทันเตพระมหาเมตตาเจโตวิโมติธรรมพระมหากรุณา เจโตวิโมติธรรมพระมหามุทิตาเจโตวิโมติธรรมพระมหาทัสสุเปคาเจโตวิโมติธรติ อาทาสิเมอากาสิเมยาติเมตตาสขาจะเมเปตานัง ทาชาปุเพกตมโนสรังนะหิรุณนังวาโสโกวา วัญญาปริเทวนานตังเปตานามัต เอวังติทันติญาตโยอายัญจะโคทาขินาทินนาสังฆามิสุปฏิ ทีคราตังหิตายาสถานโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมจะอายังนิทัสสิโตเปตานาปูชาจกตาอุลาราภลันจะภิกขุ ปะเทนังอัมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติมยาปุญญังปสุตังอนาปกันติ
แผ่เมตตาพร้อมกันครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อภยาปัชชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ